สมิงพระรามแต่งกายเงยอย่างนายทหาร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนัยนันท์ รัตนโกสินทร์ รหัสนิสิต ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ
กระผมนายกฤษดาจันรุน รหัสนิสิต ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ
สมิงพระรามแต่งกายเงยอย่างนายทหาร สมิงพระราม แต่งกายเงยอย่างนายทหาร ล้วนเครื่องพระราชทานชาญชัย สีเอ่ย
ระนายอระนายเอยเอย
สอดสวมเสื้อชมพูเงยเนื้อดูดี สอดสวม เสื้อชมพู เงยเนื้อดูดี คลิปริม รูจี สี สุวรรณเอ่ย
ระนายอระนายน้อยเอ้ย
โพกผ้าสีชมพูเงยชูเชิดนะโพกผ้า สีชมพู เงยชูเชิดนะริมทองพริ้งเพลิด เชิดชันเอย
ระนายอระนายน้อยเอ้ย
โพกผ้าสีชมพูเอยชูเชิด โพกผ้า สีชมพูเอยชูเชิด ริมทองพริ้งเพลิด เชิดชันเอย
ระนายอระนายน้อยเอ้ย
ใส่กำไลทองเนื้อก้าวเอยพราวพัน ใส่กำไล ทองเนื้อก้าวเอยพราวพัน ดังวงจันทร์ งามสับ ประดับประดาเอย
ระนายอระนายน้อยเอ้ย
แหวนสอดกอย ล้วนแล้วเอยนวรัตน์แหวนสอดกอย ล้วนแล้วเอยนวรัตน์ แจ่มจรัสเพียงดาวชาย พรายเวหางเอย ดาบสะพายแรงอาสอด ยอดสัตรา ดาบสะพาย แรงสอด ยอดสัตรา รำทวนขี่ม้า มาโรมรันเอย
ไอ โอ ระนายโอ ระนายน้อยเอ้ย